สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับชาวงอผู้หากินหมานครับ มื้อนี้พาพี่น้องครับ มาสำรวจอัปเดตราคาวัวควายนะครับ อยู่ที่ตลาดสมสนุก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ 25 เมษายน พ.ศ. 2567 นะครับ ตลาดสมสนุกนะครับ เปิดทำการซื้อขายทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้อง เป็นตลาดวัวตลาดควาย เป็นตลาดชุมชนเล็กๆ ครับพี่น้อง แต่ว่างัวพอได้ซื้อได้เลือกหานะครับ ที่สำคัญคือราคาเกษตรกรแน่นอนครับ กำลังซื้อขายกันครับ บ่เสียเวลาครับพี่น้อง ทักทายกันเลย ฮ้อยก้าว สวัสดีครับผม ฮ้อยก้าวหรือฮ้อยล้านก็ ฮ้อยก้าวเนาะ <laughs> มื้อโอ้ มื้อนี้ก็ได้แม่งามแท้ ได้แม่ลูก ลูกแม่เนาะ โอ้ ลูกพ่อใดล่ะครับนี่ ช็อกโกแลต ได้จักเดือนล่ะครับ
2 เดือนครับ
2 เดือน ลูกแรกบ่
แม่นครับผม
โอ้ อันนี้มันเฮ็ดเขาไปครับนี่
บ่ได้ครับผม
โอ้ เอาแม่ลูก ลูกแม่ ลูกแรก แม่หัวโล้น ประมาณ 2 เดือน คมนี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิด 37 ครับ
37 ครับพี่น้อง โอ้ มันดีกว่าซื้องัวท้องบ่เนี่ย
ไปส่งอำนาจเนี่ยบ่คุ้ม
เพิ่นให้ไปส่งอำนาจ
เขาบ่จ่ายค่ารถ
เขาบ่ออกค่ารถ
คือกันกับพี่ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย
อ๋อ เนี่ยปุ้มปุ้ย 30,000 กว่าบาทเด้อครับพี่น้อง แต่ว่านี่บ่ได้รวมค่ารถนะครับพี่น้อง ราคานี่ต่อรองกันได้อยู่ แต่ว่าถ้าพี่น้องอยากให้ส่งทางไกลก็ซอยค่าขนส่งครับ เพราะว่ามันไกล 30,000 กว่าบาทครับพี่น้อง ดีกว่าซื้องัวท้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่ 37,000 ต่อรองได้พร้อมเนาะ แม่ลูกแรกครับ แม่หัวโล้นด้วย 37,000 บาท ลูกช็อกโกแลตครับ ฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
063 ครับ
063
025
025
8191 ครับ
8191 เนาะ ของฮ้อยก้าวครับ อำเภอบรบือ มหาสารคาม
โทรมานั่นบอกว่า
ใครแล้ว
ผมเลยว่า
เด้ <laughs> เพิ่นโทรมาเมื่อกี้บ่ ให้ไปส่งอำนาจร่วมส่ง <laughs> มันไกลบ่เนาะ แต่ค่าน้ำมันก็หลายบาทแล้วครับพี่น้อง เอา โชคๆ หมานครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ย่างมาเรื่อยๆ มาพ้อพ่อแหล่คือกันครับพี่น้อง พ่อแหล่สวัสดีพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
ได้มาตัวครับวันนี้
นี่เราได้มาสามตัว นี่ขายลูกออกแล้ว
ตอนนี้แยกลูกไปแล้ว เหลือแม่
ครับ ไปแล้วเนี่ย
กับลูกหนังๆ หนาๆ นี่เนาะ ครับ ลูกสาวมนต์แคนพี่น้อง พี่น้อง ให้ไปส่งไกลอยู่ ตัวนี้เพิ่น
32 ครับ
ไปส่งอุบลเนาะพ่อเนาะ มันไกลโพด
เลยได้คืนกัน
เลยได้คืนกัน อ๋อ นี่แหละมันติดปัญหาเรื่องค่าส่ง
ขายตกลงขายเขา
ถ้าพี่น้องมักอีหลีก็ซอยค่าขนส่งกันครับพี่น้อง นี่ตัวดี ลูกสาวมนต์แคนจักเดือนครับพ่อ
9 เดือนแล้ว
9 เดือนเนาะ ลูกสาวมนต์แคนสวยๆ พ่อฮ้องไว้จักบาทก็
32
32,000 ป้าพี่น้อง
ครับ
บักหนาเลยครับพี่น้อง
เออ
32,000 บาทครับ ลูกสาวมนต์แคน
อันนี้บราห์มันเรียบร้อย
บราห์มันเลือดลอย ตำหนิบ่มีเนาะพ่อเนาะ
ตำหนิบ่มีจักหม่อง
ตัวนี้แหละพ่อ เป็นแม่แยกลูกเด้
ตัวนี้ เออ
ท้องไป ท้องไปได้คือไงแท้
เขาว่าทับมาแล้วล่ะ
เขาว่าทับมาแล้ว ฮ้องไว้จักบาท
ฮ้องไว้ 16,500
16,500 บาท
ครับ
<laughs> พี่น้องมันเรียก
เออ
16,500เนาะ
16,500อันนี้ขาคอยังดี
ดีเนาะ
ดูคางก็ดีเบิด
ต่อได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ต่อได้อีก
ขอบคุณหลายๆพ่อจะโชว์มานครับผม
การรถกับค่อยคุยกัน
เบอร์โทรเบอร์ใดก็
เบอร์โทรก็081
081
002
002
8939
8939 พอแลบ้านดงเข่งมันก็ลึงแต่บ้านนี่ไหม
ครับ
เรียกแขนนี่เนี่ย <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับจะโชว์มาก็
ครับครับครับ
อันนี้ครับตัวนี้นะครับ 16,500 อันนี้คือราคาร้อง
ผมจริงนี่
อ่ะนี่กำลัง พาพี่น้องมาสำรวจเรื่อยๆครับราคางัวครับ ช่วงนี้ ดีสำหรับผู้ซื้อแหละครับดีสำหรับผู้ที่อยากจะซื้อเลี้ยง ขายกันแล้วครับแม่ลูกภู
ยังครับยัง
เต้เอาสวัสดีครับผม
ครับ
ห้อยอุทิศครับผมแม่ลูกภูเปิดได้จักบาทครับพวกนี้
28,000บ่ครับ
28,000ถูกกว่าราคาเนื้อเนาะ <laughs> ตัวละ 14,000 อันนี้คือต่อได้นะครับพี่น้องแม่สูง150ลูกปูก็130แม่บ่แม่น ท้องแล้วติหรือผสมไป
ครับท้องว่าง
เอาท้องว่างเนาะตีท้องว่างครับ 28,000นะครับโคมใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้อง ตะกี้ตะลูกกับ 20,000 กว่าเด้อ <laughs> พี่น้อง 28,000 แม่ใส่150กองหอยอุทิศ มีเบอร์ป่ะครับมีเบอร์ติดต่อป่ะ
ผมว่าเพิ่นเนี่ยเพิ่น
เอางัวเพิ่นเตอ๋อเพิ่นฝากมา
ครับ เพิ่นฝากขายเพิ่น
อ๋อเพิ่นฝากขายครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องสำรวจไปเรื่อยๆครับ นี่บรรยากาศซื้อขายงัวก็หลายอยู่เด้อครับงัวพอดีผมถ่ายสายจักหน่อยครับ 7 โมงกว่าแล้ว อันนี้ช่องบ่าวรุดนะครับบ่าวรุดตลาดออนไลน์ บรรยากาศการซื้องัวแดงก็หลายนี่อนาคตพอพันธุ์ครับ ของไผน้อตัวนี้ อนาคตพอพันธุ์รอๆสวัสดีครับ <laughs> ของไผน้อตัวนี้ ฮะ เจ้าบาทเพิ่นห้องครับนี่ 16,500 ครับ 16,500 แต่เจ้าของมันอยู่แถวๆนี่แหละครับพี่น้อง 16,500 อนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงแดงๆสูงประมาณ135ถึง140 16,500 นี่กำลังต่อรองราคากัน <laughs> งบผู้น้อยครับ ขายกันไหมครับงบผู้น้อย
ยังจ้ะยัง
เจ้าบาทห้องไว้
ห้องไว้10,500จ้ะตัวนี้
11,500 บาทเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เอาพูดได้นั่นๆๆแขนดีเนาะตัวนี้เนาะ มีแต่ผูหมดเลยตัวนี้3ตัวนี้ <laughs> จุ่มนี่มีแต่สู่ผูเลย ตัวนี้ 11,500 ตัวนี้แหละครับ สองตัวนี้
นี่35จ้ะ
ยกคู่35ก็คือ 35,000 บาท ถูกตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะประมาณ 18,000 บ่ถึง 18,000 เนาะ สองตัวนี้นะครับ 35,000 ส่วนตัวเล็ก 11,500 อันนี้คือราคาห้องครับพี่น้องนี่ราคาห้อง นี่สองตัวนี้แหละ35,000ราคาร้อง เอาไปขุนข้าวเดียวเนาะ
จ้า
มันซื้อราคาเนื้อเนาะมันจังไดก็บ่ขาดทุนหรอกพี่น้องมันเป็นราคาเนื้อ
ราคาเนี่ยแล้วก็หน้าตาดีจ้า
ครับ รอเอาไปคุ้มฝูงมันสีแดงแดงดีเข้มดี สูงประมาณ140นะครับตัวนั้น ตัวนี้11,500เนาะ
จ้า
อ่ะนี่ครับ อนาคตพอพันธุ์อันนี้แม่นบ่
แม่นจ้า
อันนี้ก็สายผูกันโอ้มีแต่งัวผูตัวนี้ เหมาะสำหรับสายขุนเลยครับพี่น้อง นี่ สองตัวนี้ห้องเท่าไหร่
สองตัวนี้23,000จ้า
สองตัว23,000สองตัว23,000ก็คือถูกตัวละ11,500 บาท 23,000พี่น้องมึง อ๋อจุ่มนี่ บ่พอแสนเนาะจุ่มนี่เนาะ 23,000 35,000หมื่นกว่า ประมาณ 7-8 หมื่นนะครับพี่น้อง ห้าตัว ห้าตัวแดงๆนี่แหละครับ ตัวละหมื่นนิดๆครับตัวนี้23,000โคมนั้นก็35,000อันนั้นก็11,500ต่อรองดีอีกเนาะ
ได้จ้าได้
เอาฝากเบอร์พี่น้องได้ครับผม
086
086
856
856
6571
6571เนาะ
จ้าห้อยสำราญจ้า
แม่สำราญจากบ้านไหนครับ
จากบัวใหญ่จ้าบลบือนี่แหละ
บอใหญ่บอระบือเฮาเนี่ย
จ้า
อ๋อขอบคุณหลายๆครับทุกชมมาครับพี่น้อง
จ้าขอบคุณค่ะ
เอาสายผูสายขุน คู่นี้
จ้า
23,000ได้สองตัว <laughs> นี่แม่กำลังมาหาต่อ กำลังหางัวครับพี่น้องไปเลี้ยงนี่สายขุนสายเนื้อครับเลี้ยงกับบ่ขาดทุนนะครับนี่
ตัวละ10
ตัวละ11,500นี่กำลังมาชาวบ้านก็มาต่อรองราคาเลยครับ เอานี่ห้อยชาติห้อยชาติห้อยชาติได้ พอพันมาเลยเนาะ
พอพักครับ
อนาคตพอพันรอๆเลย
ผม
รอคือเจ้าของเหมือนแล้วครับ <laughs> แดงๆครับ เอาหมูนี้งัวผูหลายครับ ตัวนี้ห้องไปจักบาทครับ
ตัวนี้14,500ครับ ลูกเคฟ31
14,500ลูก KF31 14,500อันนี้คือราคาร้องสูงประมาณ135บวกลบ ตัวนี้แหละครับลูกไผ่นี่
ตัวนี้ลูกครับตัวครับ
ลูกทับโตเนาะ เดี๋ยวพี่น้องลูกทับตัว ลูกสาวลูกเท้าแดงๆนะครับพี่น้องตัวนี้ห้องจักบาทครับ15เนาะ15กับ14,500ยกคู่กับราคาพิเศษ
ลูกคู่ก็สิ
<laughs> ยกคู่กับ 40ยกคู่เอา
เอา8,000กว่าเอา 28
28ครับพี่น้อง28,500ครับราคาต่อรองได้นะครับพี่น้อง นี่เปรียบเทียบงัวผูในคอกในฟาร์มเฮาพี่น้องนี่ เอาไปเป็นพอคุ้มฝูงได้ตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
ครับ10,000 กว่าบาท
ขายราคาเนื้อเลย
ครับผม
<laughs> เอามาชาติฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
080ครับ
080
817
817
0240
0240เนาะ
อ้อยชาติบันฟาง
ห้อยชาติบ้านฝาง
ครับผม
โนนราศีบรบือ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผมชมมานครับสวัสดีครับ ตลาดเริ่มไหว้แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ตลาดเริ่มไหว้แล้วครับพี่น้อง
หาถึงง่วงทีเดียวเนี่ย บอกกูตากูอยากได้ลูกมัน
กูรับอายุ
เสี่ยวแมงให้
มือหนึ่ง
อันนี้แม่สาวที่พ่อ
แม่สาว
แม่สาว แม่สีขาวเอาผู้ใดมักสีขาวบัดนี้จักบาทห้องไว้จังซี่ครับ
15,500
15,500 บาท เป็นแม่สาวหนังหนาดี เดี๋ยวผมขอ ถ่ายพี่น้องเบิ่งคักๆดี อ่ะสีขาวเด้อพี่น้องสูงประมาณ140บวกๆ15,500 บาทนะครับเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับพี่น้องราคาหมื่นกว่าบาทแม่สาว แข้งขาใหญ่ยาวดี ได้มาตัวเดียวแต่พอหรือขายเบิดแล้ว
ขายหมดแล้วยัง
ขายเบิดแล้วหรือตัวเดียว <laughs> เพิ่นบ่มักงัวขาวแต่ว่ามันถูกดิ
คนบ่มักงัวขาวตัว ตัวใหญ่ซ้ำหัว
สำหรับผู้ใดมักของถูกครับนี่
เหลียงอะไร
เปีย กันงัวแดงกับ20,000กว่านะครับตัวนี้อันนี้15,000พ่อมีเบอร์บ่
มีอยู่082
082
847
847
2836
2836เนาะของพ่อหยัง
พ่อสี
พ่อสีบ้านไหนพ่อ
บ้านหินลาด
บ้านหินลาดเด้ทางไหนบ้านหินลาด
ทั้งหนองเชียงสร้าง
หนองเขื่อนสร้างโอ้มาไกลตัวนี้ <laughs> ทางบ้านไหนทางไปโกสุมพิสัยครับพี่น้อง อ่ะบรรยากาศการซื้อการขายครับ อันนี้เพราะว่าส่วนมากงัวก็จะขึ้นรถแล้วนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ นี่
ต่อซอยกันต่อซอยกัน
อันนี้ก็ขึ้นรถแล้วครับสายเนื้อสายขุน ก็ขายดีนะครับพี่น้องมิตร นี่ขายกันเรียบร้อย
มึงจะมาลัดอย่างเงี้ยเลย
มื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับขายกันเรียบร้อย ซื้อขายกันเรียบร้อยครับ ถือแพงก็มีการซื้อขายกันตลอดเวลาเลยพี่น้องนะ ถ้ามันมีจังซี่ตลอดมันก็งัวมันก็ค่อยเบาบางลงครับพี่น้อง นี่ซื้อขายกัน เต็มรถเดี๋ยวพาพี่น้องลงไปข้างล่างครับเอาเห็นโอ้เดี๋ยวพี่น้องเห็นไอ้งัวน้อยงัวนมครับพี่น้องปุ่น กำลังจูงมาครับเดี๋ยวสิลงไปถามให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ว่าล่ะกำลังผูกคอแลนอยู่พี่น้อง เดี๋ยว งัวนมนี่มันถูกเด้อครับพี่น้อง ห้อยเก้าขายบ่นั่นน่ะ ห้อยเก้า ขายบ่น่ะ
ขายครับ
หมาน้อยติ
หน่อยครับ
เอาหมาน้อยมาขายติ
หาหน่อยมาขายเอามาสองตัวครับ
อ๋อ เอามาสองตัวเอาใครอยากเอาโอ้เป็นตาหักดีแท้
ขายตัวละ700จะต่อเด้อครับ
พุดเดิ้ลแต่
ขาย 700ขาย700นึงน่ะ
700 บาท
ครับจะต่อเด้อ700
อย่าต่อเด้อพี่น้องมันถือแล้ว
ราคาเส้นกับ1,000น่ะเนาะ
ราคาซื้อกับ1,000
หน้าก็ได้นี่
อุ้มไปน้ำไห้น้ำหน้าก็ได้เนาะป้าเป็นตาหักดีพี่น้อง
แม่นครับ
700 บาทเนี่ย
มีสองตัวครับผม
มีสองตัว1,400ให้1,500ก็ได้
ครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้อง ตัวละ700นะครับ บ่ได้ตั๋วได้พี่น้องขายอีหลีบ่
ขายดีครับผม
ขายอีหลีครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็มาเอา
ไปดูแลต่อ
ไปดูแลต่อครับสวยๆเลยตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับผมน่ารัก
อ่ะเบิ่งคักๆครับพี่น้องเป็นตาฮักนี่ดิเอาไปป้อนนมนะครับพี่น้องนี่ มันบ่ทันเซานมเนาะ
บัวครับวันนี้นั่นอยู่ครับผม
แต่ว่าเราไปป้อนนมผมเห็นอยู่นำไอ้พวกรีสอร์ทพวกไอ้สวนสัตว์พวกเนี่ย
ครับผม
เขามาเอาขวดนมมาให้มันป้อนนะครับพี่น้องนี่
เขาจะกินอยู่3 เวลาเท่าไหร่ครับ
กินอยู่3เวลานี่ โอ้เอานี่ครับพี่น้อง ตัวละเท่าไหร่ก็
700ครับผม
700 บาท มี2ตัว
ก็ให้ต่อเด้700 700
เป็นราคาขายเลยนะครับพี่น้องราคาขายเลยใครสนใจโทรสอบถามได้
น่ารักมาก
อ่ะนี่ครับเป็นตาหักเป็นตาหัก อ่ะเป็นตาหักด้วยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับบรรยากาศ การซื้อการขายตลาด <laughs> เป็นตลาดสมสนุกครับอำเภอบรบือมหาสารคามครับ ตลาดเริ่มไหวแล้วครับพี่น้องก็ขออนุญาตพี่น้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจช่องทางความผู้หากินหมานแล้วก็ช่องทำกินถิ่นอีสานนะครับพี่น้องเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้าจะเจอกันอยู่ตลาดบ่แน่ใจว่าบ้านศาสตร์บ่ได้ครับพี่น้องสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ